กรองอากาศนะคะ ตัวนี้เป็นกรองอากาศของ Toyota นะคะ TOYOTA Corona ค่ะ นะคะ AT 190นะคะ ST 190 ST 191นะคะ AT 191 4AFE นะคะ 4S A FE นะคะ 3S นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูนะคะ เพื่อที่จะได้เทียบ ถอดตัวอย่างเทียบเลยนะคะ ลูกค้าเพื่อความชัวร์นะคะ เราสั่งสินค้าไปจะได้ไม่ผิดรุ่นค่ะ เพราะฉะนั้นก็ถอดเทียบก่อนให้ชัวร์ๆนะคะ ออนไลน์ก็ต้องใช้วิธีการ ถอดแล้วก็เทียบตัวอย่างแบบนี้เลยค่ะ เพราะว่าแม้กระทั่งหน้าร้านก็ต้องถอดนะคะ เพื่อความชัวร์เลย มาดูความกว้างค่ะ กว้างก่อนนะคะ 15 เซนครึ่งนะคะ 15.5 เซนติเมตรนะคะ ความกว้าง ส่วนความยาว จากริมสุดมาที่ริมสุดเลยนะคะ อยู่ที่ 31 เซนติเมตรค่ะ เป๊ะๆเลย ความหนานะคะ ความหนามาถึงขอบนี้เลย ประมาณนะคะ ประมาณ 4.5 เซนนะคะ นี่ค่ะ ตามนี้เลยนะคะ เป็นกระดาษผสมสักหลาดนะคะ ตามนี้เลย โอเค